ปกติพี่ตีไม่ตื่นเช้ามานะ
ไม่ดูหน้าเจมไม่ได้เชื่อใครเลยอะ
กำลังวิเคราะห์อยู่
เออ
สวัสดีครับพี่ๆทุกคนสวัสดีครับ Good morning ครับ Good morning ครับ
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมนี้เป็นยังไงบ้างครับแต่กิจกรรมชื่อว่า
ครับผมก็อยากจะขอบคุณทาง Friendly Me มากๆเลย เพราะว่าวันนี้ก็คือแบบคือมาในธีมแบบว่าคริสต์มาสแล้วก็พร้อมกับส่งท้ายปีนี้ด้วย แล้วก็จะไปปีใหม่ด้วยกันครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าก็ไม่ได้มีแค่เจมส์คนเดียวด้วยภายในงานในวันนี้ก็มีหลายคนมากๆที่มาร่วมงานครับผม
ที่ผ่านมาเราร่วมกิจกรรมกับเขาเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็ที่ผ่านมาร่วมกับกิจกรรมทาง Friendly Me ก็รู้สึก happy มากๆ เพราะว่าพี่ๆทีมงานทาง Friendly Me ก็ดูแล take care เราเป็นอย่างดีเลยครับ แล้วก็คอย support เราตลอดตั้งแต่ช่วงแรกๆ จนถึงทุกวันนี้ครับผมใช่แล้วก็อยากจะก็อยากจะบอกว่าในไลน์ผลิตภัณฑ์ของ Friendly Me อะครับผมก็มีหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นแบบว่าอ่าเกี่ยวกับลิปหรือว่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่างๆครับผมก็อยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนได้ลองใช้กันด้วยครับผม
ของเราเป็นในตัวไหน
ของผมเป็นตัวลิปครับผมใช่ซึ่งตัวลิปที่ผมใช้ก็คือจะเป็น lip tint oil ก็จะมีอ่าคือมันจะมีแบบลักษณะเฉพาะเลยคือพวกผมจะเป็นคนออกแบบตัว packaging เองด้วยใช่ครับผม
มันเป็นไงมันเหมาะกับผู้ชายยังไงบ้างถ้าต้องเลือกใช้
นะ จริงๆครับตัวลิปอะครับผมมันมีหลายสีมากมันแล้วแต่งานด้วยที่เราจะออกแต่ว่าถ้าปกติที่เจจะใช้ครับผมครับมันจะมีสีที่ชื่อว่า เจ ซี Pop ซึ่งมันจะเป็นสีที่เราสามารถที่จะใช้ทุกๆวันได้ถึงแม้ว่าวันที่เราแบบไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ลงพื้นเราก็สามารถที่จะทาแบบเออแบบอย่างเช่นแบบทาออกไปเจอเพื่อนหรือว่าทาออกไปซื้อของแบบนี้ก็ได้ครับแบบมันจะเป็นสีที่คิดว่าผู้ชายน่าจะใช้กันได้
มีวิธีสอนวิธีการทาไหมยังไงให้มันดูแบบว่าทาแล้วโดดเด่นเลยอะ
ถ้าทาแล้วโดดเด่นเหรอครับก็น่าจะเป็นแบบว่าการที่คือจะพูดไงอะคือถ้าตามเคล็ดลับของเจมเลยคือเจมจะชอบทาลิปบาล์มก่อนเพื่อที่จะแบบเป็นการแบบว่าเหมือนเป็นการเคลือบใช่ครับผมใช่เป็นการเคลือบแล้วก็สามารถลง
ให้ชุ่มชื้นอ่ะอ่า
lip tint oil ได้แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าสมมติเอ่อถ้าสมมติว่าใครที่ไม่มีเวลาเราก็สามารถลงแค่ tint oil อย่างเดียวได้เพราะว่าตัว oil เขาก็จะมีความชุ่มชื้นของปากอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่างอย่างกิจกรรมวันนี้เราเตรียมอะไรมาบ้างเพราะว่า
อ๋อ
ค่อนข้างแฟนคลับค่อนข้างมารอแล้ว
ใช่ครับผมก็กิจกรรมในวันนี้ก็จริงๆก็มีเตรียมเพลงโชว์ครับผมแล้วก็เตรียมกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบทั้ง benefit เอยหรือว่าทั้งกิจกรรมเล่นเกมบนเวทีครับผมก็รับรองว่าทุกคนน่าจะสนุกแน่นอนครับ
อ่ะให้ฝากพรีเซนเตอร์ของเราก่อนลิฟ
ครับผมก็ในไลน์พรีเซนเตอร์ของผมนะครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับผมกับ Lip Tint Oil นะครับผมของทาง Friendly Me นะครับผมซึ่งตัวผมก็เป็นพรีเซนเตอร์นี้ด้วยก็ใครที่ชื่นชอบกันก็ขอฝากซื้อฝากอุดหนุนกันด้วยนะครับ
ใช่ ฝาก
<laughs> ขอฝาก
ติดตามได้ที่ไหนติดตามได้ที่ไหน
ครับผมก็สามารถติดตามได้เลยครับผมในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของ Friendly Me เลยครับผม
อ่าอัปเดตหน่อยอ่ะเป็นไงซีรีส์เราโดดเด่นมากหน้าเราดูกลมกลืนนะ
ครับ <laughs>
หน้าเรากลมกลืนกับเขาอยู่นะ
อ๋อ เรื่องเปลวเพลิงคู่ใช่ไหมครับครับผมก็กระกระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีมากๆเกินความคาดหมายมากๆครับผมใช่แล้วเอ่อแล้วก็และเอ่อหลายๆคนถามว่าแบบเอ้ยยังไม่มีซับไทยเหรอซึ่งเดี๋ยวซับไทยน่าจะมาหลังจากนี้อีกประมาณไม่กี่วันนี้แหละครับผมใช่ครับผมแต่ว่าแบบพี่พี่คนที่เป็นคนไทยอะไรเงี้ยก็บอกว่าถึงแม้ว่าซับไทยยังไม่มาแต่ดูจบแล้ว
เออเออ อืม ดูยังไงดูยังไงจบ
บางบางคนอะพี่คือแบบว่าคือบางบางคนก็คือต้องเปิดอะไรนะ Chat จี พี ที
อ่าอ๋อแปลไปด้วยเหรอ
ก็คือแปลแบบเป็น real time ด้วยอะไรเงี้ยครับผมใช่แบบดูปุ๊บอ่ะแปลดูปุ๊บแบบแปลอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็แบบมีแบบพี่ๆหลายๆคนเลยที่เขาเก่งภาษาจีนเขาก็เอามาแปลให้กับคนที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจอ่ะได้มาฟังกันแต่ว่าเร็วๆนี้จะมีซับไทยให้ทุกคนแน่นอนครับผม
อ่าอ่าอ่า แล้วพี่ถามถึงการทำงานเป็นยังไงบ้าง
การทำงานของอ่า
ที่เราไปทำงานที่เมืองจีนมา
อ๋อก็อยากจะบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่มากๆเลยครับเพราะว่ามันมีหลายๆอย่างมากๆที่เรา อ่าคือจะพูดไงเดียวแต่ละกองถ่ายครับมันก็จะมีประสบการณ์การทำงานที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปกองจีนเงี้ยผมรู้สึกที่สำคัญมากสุดเลยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เวลา
อืมอืม
ใช่ครับเรื่องเกี่ยวกับเวลาแล้วก็คือที่กองจีนเขาจะทำงานเร็วมากแต่เป็นเร็วแบบว่าเร็วแล้วคุณภาพอะพี่
ก็คือเป๊ะๆเวลา
ใช่ครับผมแบบว่าแบบเออแบบเราอะแบบถ้าซีนไหนได้ปุ๊บอะอย่างเช่น เราจะติดถ่ายแบบว่าขอถ่ายเผื่อ
อ่า
ขอถ่ายเผื่อหน่อยครับพี่สองสาม take อะไรเงี้ยแต่คือเขารู้สึกว่าถ้าถ่าย take แรกแล้วมันโอเคอะคือจบเลยไม่ต้องถ่ายเผื่อ
คือเราอยากลองเทคเราอยากรู้สึกว่าเก็บไว้เผื่อเลือก
ใช่ครับผมใช่คือเราอะก็รู้สึกแบบเอ๊ะบางบางทีตอนที่ไปเล่น take แรกเราก็ยังรู้สึกว่าแต่ take สองมันจะได้มากกว่านี้อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเขาบอกว่า
อืมอืม
take แรกได้แล้วจบ
อืม
เราก็เอาโอเคได้ครับ
แล้วเรายังไงแล้วเราความมั่นใจตรงนั้นคือ take แรกจบแล้วเรายังได้ร้อยไหมหรือว่าเอ้ยพี่มันแปดสิบ
จริงๆผมก็จึงผมก็จะมีความรู้สึกนั้นแต่ว่าผมก็เชื่อใจทางทีมงานด้วยว่าโอเคถ้าเขาบอกว่าได้แล้วคือได้อะไรเงี้ยครับผมใช่แล้วแล้วแล้วเราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปแบบจริงๆผมเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่วันแรกที่ได้ไปทำงานแล้วพอบวงสรวงเสร็จปุ๊บอ่าถ้าตาม แบบว่าถ้าตามแบบ feeling ของไทยเราเนาะพอบวงอ่าพอบวงสรวงเสร็จปุ๊บก็จะ กลับ
อ่าอ่า
แบบไม่ได้ถ่ายนะวันวันนั้นแต่วันนั้นอะผมบวงสรวงเสร็จปุ๊บผมถ่ายซีนเลย
อ่า เริ่มเลยปากทูเสร็จแล้วก็เริ่มเลย
เริ่มเลยใช่ครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่มากๆ
เออเออแล้วอย่างเรื่องภาษา
ใช่ครับ ครับ
ภาษา
จริงๆก็คือตัวบทอะครับตัวบทอะมันจะเป็นภาษาไทยครับผมใช่แต่ว่าก็จะคอยมีล่ามที่คอยแปลบทให้ก็อย่างเช่นผมส่งบทไทยไปหาพี่เกาพี่เกาก็จะส่งบทจีนกลับมาซึ่งล่ามก็จะแปลระหว่างส่งเลยซึ่งล่ามแปลเร็วมากครับ
อ่าอ่า
แบบว่าผมพูดไทยปุ๊บเขาพูดจีนกลับมาพอเขาพูดจีนกลับมาเขาแปลไทยมาให้ผมอะไรประมาณนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะมันก็อาจจะมีแบบช่วง
อม
airtime ของการส่ง อารมณ์บ้างแต่ว่าพอถ่ายไปสักวันสองวันมันเริ่มชินละมันก็แบบไม่ได้สนใจนะตรงนั้นแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า อืมอันนี้ถ่ายกี่วันเสร็จ
อันนี้ถ่ายประมาณหกถึงเจ็ดวันครับ
โอ้งานด่วนงานรีบมีกี่
ใช่ครับ
อี พี
ใช่ครับถ่ายอ่าหกถึงเจ็ดวันทั้งหมดห้าสิบ อี พี ครับ ใช่ครับเพราะว่าผม
อีพีละกี่นาทีลูก
อีอ่ามัน อี พี หนึ่งประมาณสองถึงสามนาทีครับผมใช่
อ๋อ
ซึ่งซึ่งมันเป็นเขาจะเรียกว่าอะไรครับเป็นละครสั้นซึ่งอ่าเหมือนกับทางของอ่าทางของฝั่งทีมงานก็คือมันจะเป็นละครสั้นแนวตั้งใช่ไหมครับแต่ว่าของผมมันจะเป็นละครสั้นแนวนอนใช่ครับ
อ่าอ่า นอน อ่า
ซึ่งก็จะมีห้าสิบตอนดูเหมือนเยอะแต่ถ้าดูจริงๆแล้วน่าจะประมาณแบบชั่วโมงกว่าถึงสองชั่วชั่วโมงจบ
แต่รับรองคือดูรู้เรื่องกันแบบ
คือแบบพี่เข้าใจ feeling แบบคนที่ดูซีรีส์เป็นแนวตั้งไหมครับพี่พอมันดูเสร็จปุ๊บมันจะแบบ
อ่าอ่า อ๋ออยากมีความอยาก
อยากดูอีกอยากดูอีกเนี่ยซึ่งผมก็เป็นผมก็ดู
จริงๆเรารู้สึกไงว่าพอมันเป็นสองสามนาทีอย่างเงี้ยแต่ละตอนเนี้ยพอเราวิเคราะห์ไหมว่าเอ้ยทำไมคนมันถึงอยากดูต่อเพราะอะไร
ครับ ซึ่งผมอะได้คำตอบคือมันมันค้างคือมันจะมีความรู้สึกแบบเอ้ยมันตอนละมันตอนละแค่สองถึงสามนาทีเองแบบถ้าดูตอนต่อไปมันมันเออมันก็คงจะไม่ได้เสียเวลาเยอะแต่จริงๆล่อไปประมาณเกือบชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทางทีมงานก็ตัดต่อค่อนข้างดีแบบเหมือนตัดแล้วแบบอยากให้เราดูต่อเรื่อยๆเรื่อยๆเราใช่แบบมันมันแบบเอ้ยอีกนิดเดียวใกล้ละใกล้ละเผลอเผลอไปสี่สี่เอ่อสี่สิบกว่าละอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า เออ อืม เราเราเราอารมณ์คนดู เออ เออ
ตอนสำคัญ
ใช่ครับผมใช่ครับผม
เออแต่อย่างหลายคนเห็นโปสเตอร์ที่บอกว่าหลายคนบอกหน้าเราก็ดูไปได้นะหมายถึงว่าหน้าเราดูโดดออกมา
<laughs> โอ้ครับขอบคุณมากครับจริงๆก็
ไม่ต้องแต่งเยอะมั้ยหรือว่าไปใช้หน้าเราเลยเนี่ยแล้วก็แค่
จริงๆเมคเมค makeup ของจีนกับ makeup ของไทยอ่ะจะมี culture ที่แตกต่างกันใช่ครับผมซึ่งของจีนเขาก็จะเน้นแบบโอเคแบบตาชัด
อ่ะใช่ อ่ะ
จจมูกกับคิ้วชัด
อ่ะ
ผิวก็ไม่ต้องลงอะไรมากอะไรเงี้ยก็จบแล้วอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
อ่ะ อ่ะอ่ะแต่เขาบอกกล้องเขากล้องขั้นเทพนะกล้องเมืองจีนอ่ะถ่ายออกมาแล้วดูแบบโอ้โห
ใช่ครับ แล้วแบบ
วิงวิงแบบ
แล้วคือไอ้ตอนแรกอะด้วยความที่เป็นซีรีส์จีนผมก็คิดว่าตัว production มันจะเล็ก
อ่ะอ่ะ
กล้องสามตัวพี่แบบบุกบุกถ่ายบุกบุกถ่ายปุ๊บอ่าแทนถ่ายเสร็จ
เออ อ่ะ แต่ภาพออกมามันดูแบบเวอร์วังนะภาพมันดูแบบฟุ้งๆแบบ
ใช่ครับเพราะว่าด้วยตัว location เองด้วยซึ่งเขาเป็นคนแบบว่าผมอะรู้สึกว่าทางทีมงานฝั่งทางเขาเองครับเขาก็จะลงทุนกับเรื่องแบบ location costume อะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะมากๆครับผมซึ่งเราก็รู้สึกโอ้โหมันขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ย
อ่า อืม
ใช่ครับผมแบบทุ่มเทมาก
อยากให้เจมส์ฝากเสน่ห์ของเรื่องนี้มันยังไงเราต้องดูนอกจากที่มีเจมส์แล้วต้องมีอย่างอื่นอีก
ครับ อ๋อเหรอครับผมก็ผมขอฝากด้วยนะครับผมเรื่องเปลวเพลิงคู่นะครับผมก็สามารถรับชมได้แล้วที่ Tencent ที วี นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยังเป็น Tencent ของทางฝั่งจีนอยู่ซึ่งเราก็ต้องอาจจะแบบไปโหลดหรือว่ามุด วี พี เอ็น มา ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แนะนำอย่างนี้เลย
<laughs> ก็ ดู วี พี เอ็น เอาเหรอได้เหรอ
เพื่อใครอยากดู ไม่ไง
ไม่ไงแบบผมอะคือ
ไม่มีคนมา
มีวิธีลูกครับเดี๋ยวเขามีวิธีไม่ต้องบอก
อ๋อใช่
ไม่เมื่อกี้เราบอกไงภาษาไทยมันจะมาแล้ว
ใช่ครับผม แต่ว่าทุกคนก็สามารถไปดูวิธีการดาวน์โหลดได้เพราะว่าพี่พี่ชาว เจ ซี หรือว่าพี่ๆในแฟนดอมผมเนี้ยเขาก็บอกวิธีการดาวน์โหลดแบบละเอียดมากสำหรับใครที่อยากดูอะไรเงี้ยครับ
อ่า แต่ซึ่งเดี๋ยวใจนิดนึงมาแน่
ใช่ครับผมก็อ่าใครที่รอซับไทยอยู่นะครับ รอแป๊บดึงนะครับผมเพราะว่าเหมือนก็ได้ยินข่าวว่าเออเดี๋ยวเขากำลังจะมีซับไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เสน่ห์ของเรื่องนี้เหรอครับซึ่งอ่าเรื่องเปลวเพลิงคู่อะครับมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการล้างแค้นของน้องชายแล้วก็พี่ชายที่ต่างสายเลือดกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับก็อยากให้ทุกคนดูเป็นซีรีส์แนว bromance ใช่ครับผมแบบ ชนหมัด
เออ
อ่า เออ
ชนมา
<laughs>
เจมพี่ถามเรื่องพี่นัทนิดนึงเออที่พี่นัทโดนแบบว่านู่นเนี่ย
อ่าครับผม พี่นัทเหรอฮะ
น้องนัทน้องนัท
น้องนัทน้องนัทที่โดนโพสที่โดนไอ้นั่นเออ
อ๋อ น้องนัทอะคืออยากจะบอกจริงๆอะผมสนิทกับนัทมาก
อ่า
มากๆแต่คือด้วยช่วงนี้อะไรผมก็มีโปรเจกต์ เด็ก ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็จริงๆอะรูปมันมีเยอะมากแต่ไม่สามารถเอาออกสื่อได้เลย
อ่า
อืมอืมอืม
ใช่ครับผมถ่ายไปแคตตาล็อกเลยแบบเยอะมากๆซึ่งผมก็รู้สึกว่าคือเอาจริงๆก็เข้าใจทั้งสองฝั่งแต่เราก็อยากจะพูดในฝั่งของน้องเราด้วยว่า คือด้วยความที่เราไม่ได้ค่อยได้เจอกันบ่อยอะไรเงี้ยต่างคนต่างมีหน้าที่กันอะไรประมาณนี้ แต่ว่านัทอ่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะน่ารักมากๆเพราะว่านัทจะเป็นที่รักของเด็กทุกคนในค่ายแล้วเวลานัทเจอใครนัทก็จะบอกเอ้ย bro ขอถ่ายรูปเก็บไว้หน่อยนะครับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่ง มันก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าการที่นัทไม่มีรูปเราลงเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอกันใช่แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะแบบห่างห่างเหินหรือว่าไม่ได้เห็นความสัมพันธ์กันซึ่งผมไม่ได้มองนัทว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานผมมองนัทว่านัทเป็นน้องชายคนหนึ่งเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันมาจะสี่ห้าปีแล้วอะพี่แบบบางบางคนคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนที่ว่าน้องหรือไปอะไรแบบนี้น้องอ่ะเขาอยู่กับพวกผมตั้งแต่ตอนแรกๆไหมหรือว่าเขาเพิ่งจะเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ไม่ผิดหรอกถ้าเขาแบบว่าถ้าเขาจะเข้าใจไปแบบนั้นแต่ผมรู้สึกว่า
อ่า อืม
มันก็ไม่ควรที่จะไปพูดจาอะไรไปแบบนั้น
อืมอืม
มันค่อนข้างที่จะล้ำเส้นนิดนึงใช่ครับผมซึ่งผมก็
กระทบจิตใจอ่ะ
คือผมก็โพสต์ไปใน ไอ จี แล้วแหละว่าแบบเออจริงๆแล้วคือผมก็เข้าใจว่าเขาอาจจะรักและเป็นห่วงผมหรือว่าอะไรแบบนี้แต่ว่าบางทีการที่มันรักมากจนเกินไปจนมันไม่มีสติจนมันทำให้คนที่คุณรักเองต้องได้รับผลกระทบอะไรเงี้ยซึ่งผมก็รู้สึกว่าในฐานะที่โอเคถ้าคุณเป็นแฟนคลับเราเราก็สามารถที่จะเตือนเขาได้เพื่อที่บางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ culture หรือว่าอาจจะยังแบบ ยังวางตัวไม่ถูกว่าควรทำยังไงดีอยากจะปกป้องเจมส์แต่ต้องทำยังไงดีซึ่งผมก็อธิบายไปหมดแล้วว่าแบบเออแบบจริงๆแล้วคือทุกคน เห็นแค่สื่อภายนอกใช่ครับผม
เห็นแค่รูปสี่รูปเนี่ยอ่า
ใช่ครับผมซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันมีภายหลังอีกมากมายที่ทุกคนไม่รู้
ไม่เพราะว่าเขาย้อนไทม์ไลน์ไปคือนัทเขาก็ cheer up เราดูมาตลอด
ใช่ครับผมซึ่งเอาซึ่งเอาจริงๆเลยผมอาจผมคิดว่าเขาอาจจะไม่เห็นตอนที่นัดไปช่วยงานผมในงาน Exhibition ซึ่งอันนี้ผมประทับใจมากเพราะว่าเหมือนน้องเพิ่งบินมาจากที่บราซิล แล้วน้องมาถึงไทยปุ๊บน้องก็
รีบมาเลย
มาหาผมเลยแล้วก็น้องอยู่จนจบงานแล้วก็อีกอย่างหนึงคือน้องก็ประมูลงานของผมด้วยซึ่งผมก็รู้สึกว่า แบบมันจะมี คนคนหนึ่งที่ยอมเหนื่อยขนาดนี้มาถ้าแบบไม่ใช่งานสำคัญของคนที่ตัวเองรักหรือว่าพี่ชายหรือว่าเพื่อนอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากที่จะให้แบบใครก็ตามแต่ที่กำลังคิดแบบนี้อยู่อยากให้ตั้งสติมากขึ้นในการพิมพ์หน่อยครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ คนอื่นที่ได้ได้รับผลกระทบด้วยอาจจะเป็นเมนของคุณเองที่โดนมองไม่ดีไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เราได้คุยกับน้องเขาไหมอ่ะ
โอ๊ยวันนั้นผมโทรไปหาน้องเลยคือวันนั้นพอ อ่าพอเรื่องมันเกิดใช่ครับผมผมก็โทรหาน้องเลยว่าแบบเอยแบบน้องเป็นยังไงบ้างซึ่งน้องก็บอกว่ามันเคยคนคนคนนี้ครับคือเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วรอบ
เกิด topic นี้ขึ้นมา
อ่า
นึงแต่ว่าน้องก็ไม่ได้สนใจแต่จนกระทั่งที่แบบว่าเขามาพูดถึงผมใช่น้องอ่ะก็เลยเลยบอกว่าแบบพอมันเป็นพี่ผมก็เลยรู้สึกว่าเออผม
อ่า ต้องมาแล้ว
เออผมแบบต้องเอาหน่อยแล้วเพราะว่าทุกคือนัทจะเป็นคนที่เงียบมากจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยยุ่งอะไรกับแบบนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
เป็นคนที่ไม่คิดว่าจะมีดราม่าอะไรได้เลยอ่ะจริงๆอ่ะเป็น
ใช่ทุกคนลองคิดดูว่าการ
อ่า
อ่า
ที่นัดออกมาพูดแบบนี้ได้อ่ะคือ
แสดงว่ามันต้องสุดของ
มันต้องสุดจริงๆใช่ครับผมแต่ว่าก็คุยคุยกันแล้วซึ่งน้องซึ่งน้องก็ซึ่งน้องก็กลัวว่าตัวผมเองจะรู้สึกไม่ดีด้วยว่าแบบเอ้ยแบบพี่จะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดไหมอะไรแบบนี้ไหมซึ่งผมก็บอกไปเลยว่าผมไม่ได้เชื่ออยู่แล้วเพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา
เออ
ชัดเนาะ
เราเราอาจจะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเข้ามารู้จักเราอีกอะไรเงี้ยครับใช่แต่ก็เคลียร์แล้วครับจบอะไรเงี้ย
โอเคครับขอบคุณคร
โอเคขอบคุณ
ใช่ครับ
ับ
ค่ะ
ผม
อินเสิร์ตลิฟต์ก่อน
ครับ
ถ่ายรูปด้วยลิปด้วย
ได้เลยครับ
อุ๊ยพี่ยังใช้อยู่เลยนะลิปเนี้ย
โอ้ย ได้มาจากต้นปีหมดอายุแล้วมั้ง
บ้าไม่ถึงต้นปีกลางปีลิปสวยลิปสวย
อ่าแล้วเดี๋ยวจะเดี๋ยวเจมส์สาธิตวิธีการไอ้นี่เออวิธีการทาไหม
อ๋อวิวิธีการทาใช่ไหมครับจริงๆครับผมลิปทาง่ายมากด้วย
เออ
packaging ที่มันจะเป็น feel แบบ feel เป็นไอติมอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆแล้วก็แค่จับแค่นี้
น่ารัก
<laughs> ง่ายๆเลยใช่ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือลิปอะครับผมแทบจะไม่ต้องจิ้มซ้ำเลยเพราะว่ามันติดตัวอันนี้มาแล้วอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็ จริงๆก็สมมุติว่าอันนี้คือเป็นปากเราผมก็จะทาแค่
ดูให้ลูกปาก
ไปกลับ
เออ
ไปกลับแล้วก็เม้มเม้ม
อ๋อเพราะบางคนก็คือย้ำแล้วย้ำอีก
ใช่ครับบางบางคนคือมีแบบ in line มี out line อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแม่ผมแต่ว่าจริงๆไม่ต้องขนาดนั้นใช่
โอ้โห ใช่ทำใช่ไหมพี่
คุณแม่ค่ะ
<laughs> โอ้ไม่หรอก
เออ
คุณแม่ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะลูก
ไม่ ไม่ครับผมก็จริงๆก็คือด้วยคือด้วยความที่มันมันค่อนข้างที่จะแบบง่ายมากๆเลยครับผมแค่ทาจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆด้วยใช่ครับขอฝากด้วยนะครับ
ของแม่คนนั้น ค่ะโอเคค่ะถ่ายรูปนะคะ
โอเคครับ
อ่ะน้องเจมส์ต้องนี้ก่อนนะคะ
ได้ครับ